มีจุดเช็คอินให้ถ่ายภาพด้วยนะครับท่านผู้ชม เราไปดูนะครับคำว่า สะพานไม้นะครับ นี่ครับ นี่ป่ากงกลางนะครับท่านผู้ชมครับ หรือเราเดิน ไปตามสะพานไม้นะครับท่านผู้ชม ขณะนี้เรามาเป็น เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเป็นห่วงเวลา น้ำทะเลลดนะครับน้ำลง ก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าป่ากงกลางเป็นยังไง เรือ ทุกลำ ค้างอยู่บน โคลนตมนะครับท่านผู้ชมครับ แถวนี้เป็นทะเลโคลนนะครับ ในป่ากงกลางนี่เต็มไปด้วยปู นะครับท่านผู้ชมครับ ด้านโน้นเป็นทะเลนะครับท่านผู้ชมทะเล เดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ทะเลโคลนนะครับ มีศาลาที่พัก น่าท่องเที่ยวมากครับ อย่าลืมนะครับ มาที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีแล้วสอบถาม หรือจะขึ้นจุดเช็คอินนะครับ ท่องเที่ยวว่าสะพานไม้บานาอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับ ใกล้ๆก็มีร้านอาหารอร่อยๆเยอะนะครับ ที่บ้านแหลมนกใกล้กันนะครับท่านผู้ชมครับมีนกให้เห็นด้วยนะครับ นกกินปลา หลากหลายชนิดนะครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนี่คือเรือประมง ของชาวบ้านนะครับ ขณะนี้ก็พักผ่อน รอออกหาปลาชายฝั่งต่อไปครับ นำเที่ยวด้วยนะครับ สามารถนำเที่ยวได้ด้วยนะครับ แล้วแต่จะตกลงกันนั่นคือป้ายเช็คอินนะครับ สะพานไม้บานาครับ ฝั่งด้านโน้นตัวเมืองปัตตานีครับไม่ไกลครับท่านผู้ชมครับ ประมาณหนึ่งกิโลเดียวนะครับหนึ่งกิโลแค่นั้นเองครับนั่นคือป่าโกงกาง นี่ครับถ่ายจากจุด ในทะเลไปสู่ ด้านฝั่งนะครับ ครับ ถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นจาก ตอนที่เราอยู่ ตรงนี้นะครับ จุดเช็คอิน ด้านโน้นคือทะเลอ่าวไทยนะครับ เขาเรียกว่าอ่าวบานานะครับตรงนี้ครับ อ่าวบานา สะพานไม้ก็เรียกว่าสะพานไม้บานาตำบลบานาครับ ทะเลอ่าวไทยครับผม ที่เห็นไม้เป็นหย่อมๆนั่นคือ สำหรับ ดักปลานะครับ ให้ปลามาอาศัยอยู่ แล้วก็จะมีกรรมวิธีในการเอาปลานะครับโดยชาวประมง ภูมิปัญญาของชาวบ้าน เดี๋ยวเราจะเดินกลับแล้วนะครับจากสะพาน ปลายสะพานไม้นะครับ มาที่นี่ถ้ามีกล้องส่องทางไกลหรือกล้องซูม ถ่ายภาพซูมก็จะได้ ภาพสวยๆของนก กินปลานะครับท่านผู้ชมครับ กำลังหากินปลากิน ปู ในน้ำ ที่โคลน ทะเลนะครับผม อุดมสมบูรณ์ครับ ตรงนี้เป็นเขตอนุรักษ์ ก่อนจบคลิปเราขอ เก็บภาพให้กับท่านผู้ชม ได้ดูรอบๆ อีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ